ท่านผู้ชมครับแน่นอนสำหรับคนที่มองหาช่องทางสร้างรายได้หาอาชีพเสริมกันในสถานการณ์แบบนี้ขอแนะนำนี่เลยครับ Urich Urich นี่คืออะไรคือระบบแพลตฟอร์มที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับทำให้คุณเนี่ยสามารถหาเงินได้ทุกที่
อืม
ทุกเวลาด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเชื่อไหมโดยจะเป็นการขายสินค้าแบบ dropship ครับซึ่งหนึ่งไม่ต้องสต็อกสินค้า
อืม ค่ะ
ไม่ต้องลงทุน
อืม
สินค้าดีขายง่ายมีการตลาดการขายสินค้าใน Urich ทุกคนที่สมัครเข้ามาถึงเนี่ยก็จะมีลิงก์ร้านค้าหน้าร้านให้คุณทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องสร้างหน้าร้านเองเลยแล้วก็คุณเนี่ยสามารถนำลิงก์เนี้ยไปทำการตลาดเพื่อขายสินค้าได้ทันทีฮะ
ค่ะ นอกจากนั้นสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่อยากจะลองขายออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังขายไม่เป็นเนี่ยเขามีการสอนนะใน Urich Academy ด้วยค่ะ เป็นในระบบออนไลน์เลย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน ไอ จี ใน TikTok ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการสอนให้หมดเลยนะคะ เพื่อให้การขายเนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ในการเรียนนะคะ เรียนฟรีนะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะคะ มีรายได้เพิ่ม เอาเป็นว่าใครสนใจค่ะ สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ สอง สาม หก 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 นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ สอง ขอโทษตัวเล็กมากเลย ขอโทษ
ศูนย์เก้าหก
สาม
ศูนย์เก้าหกเก้าสี่สอง
เก้าสี่สอง
สามหกหกหก
สามหกหกหก นะคะอ่าหรือว่า add ไลน์ไปได้เลยค่ะที่ at urich นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ได้เลยที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะใครสนใจติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง สาม หก หก หก
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง สาม หก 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 หรือเอาง่ายๆคุณ add ไลน์เข้าไปเลยฮะ Urich นี่สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยเราเอาให้คุณแล้วในช่วงสถานการณ์แบบนี้เขาบอกแล้วไงว่าเรามีอาชีพเดียวไม่ได้
ใช
จริงตอน
่
วันนี้โควิดสอนเรารู้
เนี้ย
ถูกต้อง
ว่า เรามีอาชีพเดียวไม่ได้อีกแล้ว
ถูกต้อง
จริงๆนะ แต่อันเนี้ยง่ายมากเลยนะ ไหนๆเราเล่นมือถืออยู่แล้วอะ
ใช่
เราเอามือถืออะให้ทำเป็นรายได้ได้
ถูกต้อง
นะ
นะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ
อย่างที่ฉันพูดไงทุกคนอยากมีมือถือรุ่นใหม่หมด
อืม
ทั้งทุกยี่ห้อมันออกมาล่อเงินเราหมดเรามีโอกาสเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนที่แพงที่สุดได้แต่เราก็ต้องรู้จักหาเงินจากมันให้ได้
ครับ
ค่ะ
ใช่
อีกครั้งนะฮะ add เข้าไป Urich ครับอ่ะขอบคุณหมอปลาเนาะ
ครับ